กาหลงสาวชนบท ตั้งแต่สามีเธอ ลงไปทำงานที่กรุงเทพแล้ว เธอก็อยู่บ้านคนเดียว ทั้งสองแต่งงานกัน ยังไม่มีลูกด้วยกันเลยค่ะ กาหลงบอกว่า อยากจะลงไปทำงานกับสามีของเธอ แต่สามีของเธอบอกว่า อยู่ที่บ้านแหละดีแล้ว เป็นหูเป็นตา ดูแลพ่อแม่ด้วย พ่อแม่ที่ว่าก็คือ พ่อแม่ของสามีเธอนั่นเอง ส่วนกาหลง พ่อแม่ของเธอเสียหมดแล้ว แต่กาหลงอยู่บ้านคนละหลัง กับพ่อปู่แม่ย่า ทุกๆสิ้นเดือน นนท์จะส่งเงินเดือนมาให้กับกาหลง เขาจะเก็บไว้ใช้ แค่พอประมาณ ส่วนที่เหลือนั้น เขาก็ส่งมาให้เมียเก็บหมด แรกๆ กาหลงก็รู้จักเก็บจากออมดี แต่หลังๆมา เมื่อเห็นเงินมากขึ้น กาหลงก็เริ่มมีความคิด เมื่อสามีเธอไม่อยู่แล้ว เธอก็ชอบแต่งตัว ซื้อทองหยองมาใส่ แล้วก็ชอบออกเที่ยว แล้วก็มีหนุ่มๆมาจีบ กาหลงคิดว่า นี่มันเป็นความสุขที่สุด ที่เธอได้ใช้ชีวิต อิสระแบบนี้ อยากลงไปทำงาน กับผัว เขาก็ไม่ให้ไป อยู่แบบนี้แหละ นอนกลางคืน เวลาคิดถึงสามี เธอก็คิดในใจว่า เมื่อไหร่นะ เขาจะกลับมาอยู่บ้านสักที ไว้อย่างกาหลงเนี่ย ก็ยังไม่หมด เรื่องอย่างว่าเลย เธอเคยคิดว่า ถ้าเธอแอบมีกิ๊ก อย่างคนอื่นเขา จะดีหรือเปล่านะ แต่เธออยู่หมู่บ้านเดียวกับพ่อปู่แม่ย่าของเธอ ถ้าพ่อแม่ของสามีเธอรู้ ท่านคงไม่ยอมแน่ๆ เรื่องต้องถึงหูลูกชายของท่านทันที แต่จะให้ท่านรู้ไปทำไมล่ะ กิ๊กน่ะ มันหาได้ง่ายจะตาย ทางโทรศัพท์ก็มีเยอะแยะ เมื่อคิดดังนั้น กาหลงก็หยิบมือถือ แล้วเธอก็เข้าไปในกลุ่มหาคู่หรือสาวโสด เธอถูกทักมาเยอะมาก ไม่รู้ว่าจะเลือกใคร แต่มีคนอยู่คนหนึ่งที่เธอคิดว่าเธอพอใจมาก เขานัดให้เธอออกไปหา นัดกันที่ในตลาด เธอก็เลยบอกกับเขาว่า เธอไม่กล้าออกไป เขาก็เลยบอกว่าถ้าไม่กล้า และจะทักหาเขาทำไม รู้หรือเปล่า เขาชอบเธอมากนะ คิดถึงเธอมากด้วย กาหลงเมื่อได้ยินคำหวานๆจากปากผู้ชาย เมื่อสามีไม่อยู่แล้ว ก็เกิดอาการ อย่างที่สาวโสดเขาเป็นกัน เมื่อคิดได้ดังนั้น เธอก็เลยยอมนัดกับเขา ทั้งสองนัดเจอกันอยู่ในตลาด เธอนั่งรถออกไปหาผู้ชายคนนั้น ทั้งสองยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย เห็นแต่ในเฟซ ส่วนกาหลงนั้น เธอก็เอาหน้าเธอลงเลยแหละ กาหลงเป็นคนหน้าตาดี ผิวพรรณดีผุดพอง ออกจากอวบๆนิดๆ เมื่อกาหลงไปตรงตามที่นัดหมายกันเอาไว้แล้ว ผู้ชายคนนั้นก็มาถึงพอดี กาหลงเมื่อมองเห็นเขา เธอก็แทบตกใจ ชายหนุ่มคนนั้นอายุเยอะแล้ว แต่เขาก็แต่งตัวดี ภูมิฐานดีมาก เขาเดินเข้ามาหาเธอ ตามที่บอกว่า เธอใส่เสื้อสีอะไร เขาก็เลยเดินมาหา ถูกต้องเลยทีเดียวแหละ เมื่อเขาเดินมาถึงกาหลงแล้ว กาหลงยิ้มให้กับเขา เขามองดูกาหลงตั้งแต่หัวจรดเท้า เขาก็ยิ้มออกมาทันที เพราะกาหลงเป็นคนสวยอยู่แล้ว สวัสดีครับ ใช่คุณกาหลงหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ แล้ว คุณใช่คุณเคนหรือเปล่าคะ ใช่ครับ ถ้างั้น ไปครับ ไปขึ้นรถผมดีกว่า อยู่ตรงนี้ มันไม่ดีครับ อ้าว คุณจะพาฉันไปไหนเหรอคะ ก็ไปที่ที่เราจะมีความสุขกันไงล่ะ กาหลงยังไม่ทันตอบ ยังไม่ทันคิด เขาก็จูงมือเธอไปที่รถของเขาทันที จากนั้นเขาก็เปิดประตูให้กับกาหลง ขึ้นไปนั่งเคียงคู่กับเขา เออ คุณคะ เรายังไม่ทันรู้จักกันมากเลยนะคะ อะไรกัน เราคุยกันตั้งในเฟซตั้งนานแล้วนะ คุณยังบอกว่ายังไม่รู้จักผมดีพอเหรือครับ กาหลงยิ้ม ก็ เรายังไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงเลยนี่คะ อ้าว ก็เห็นแล้วนี่ไง คุณน่ะสวยมากนะ คุณกาหลง เออ ว่าแต่ คุณยังไม่แต่งงานเลยจริงๆหรือครับ กาหลงหลอกเขาไปว่า เธอยังไม่แต่งงาน อ๋อ ใช่ค่ะ แหม คนสวยอย่างคุณเนี่ย อยู่เป็นโสด ผมว่าไม่น่าจะรอดมาได้นะครับ ทำไมล่ะคะ ก็คนสวยออกขนาดนี้ ผมคิดว่า น่าจะผ่านใครมาบ้างแล้ว เปล่านะคะ ฉันยังไม่ได้แต่งงานกับใครเลย เอาละเอาละ ไม่ต้องพูดอะไรหรอก ยังไง ผมก็บอกเลยว่า ผมชอบคุณจริงๆ แล้วคุณล่ะ มองดูผมแล้ว เป็นยังไง กาหลงมองดูรูปร่างเขา เขาเป็นคนตัวสูงใหญ่มาก รูปร่างบึกบึน เมื่อนึกไปถึงสามีของเธอที่รูปร่างผอมแห้ง มาเทียบกันแล้ว ผู้ชายคนนี้ดูจะแข็งแรงกว่า จนกาหลง เสียวสะท้านไปทั่วกาย เมื่อนึกถึงอะไรบางอย่าง ว่าไงครับคุณกาหลง อ๋อ ก็ดีค่ะ จากนั้น เคนก็พากาหลง เหลียวเข้าสถานที่แห่งหนึ่ง ทั้งสอง เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยกัน กาหลงคิดในใจว่า เรื่องที่ไม่เคย เธอก็พร้อมที่จะลองดูกับมัน เธออยู่คนเดียว เธอเหงามาก สามีก็ส่งแต่เงินมา ส่วนอย่างอื่น มันก็ยังเหงาเหมือนเดิม เออ คุณกาหลงครับ เราไปอาบน้ำกันดีกว่านะครับ นี่ครับ ผ้าเช็ดตัวของคุณ ค่ะ กาหลงรู้สึกเขินๆ เมื่อรับผ้าเช็ดตัวจากเขามา แล้วทั้งสองก็เข้าไปอาบน้ำพร้อมกัน ทั้งสองต่างก็ผลัดกันถูหลังให้ กาหลงรู้สึกอายๆ หันหลังให้กับเขาอยู่ ไม่กล้าหันหน้ามาเจอเขา ส่วนผู้ชายคนนั้น เขารู้สึกว่าเขาชอบกาหลงมาก เพราะกาหลงทั้งสาวทั้งสวย ส่วนตัวเขาแล้ว เขามีครอบครัวอยู่แล้ว แต่เขาแอบภรรยามา แต่กาหลงไม่บอกหรอกว่า เธอก็มีสามีแล้ว นี่กาหลง หันหน้ามาหาผมหน่อยสิ เออ ฉันอายค่ะ คุณจะอายทำไม มาถึงขนาดนี้แล้ว ไม่ต้องอายหรอก ความสุขน่ะ ไม่ต้องอายกันหรอกนะ เมื่อได้ยินเขาพูดเช่นนั้น กาหลงก็ค่อยๆ หันหน้ามาหาเขา เขามองดูเรือนร่างของกาหลง แล้วเขาก็ยิ้ม เขาก็โอบกอดกาหลงเอาไว้ กาหลงครับ ทำไมคุณสวยอย่างนี้ล่ะ สวยไปทุกสัดส่วนเลย เขายิ่งชม กาหลงก็ยิ่งอาย และเขินหนักมาก เธอโอบกอดเขาเอาไว้ ไม่อยากให้เขามองนาน ร่างกายของทั้งสองกระทบกัน จนกาหลงนั้นรู้สึกได้ว่า ความเป็นชายของเขา เสียดสีกับร่างกายของเธอ เธอตื่นเต้นมาก เพราะเธอห่างจากสามีเธอมานานมาก ส่วนผู้ชายคนนั้น เมื่อหนีเมียแก่ของเขาออกมา มาเจอกับสาวๆ เขาก็ยิ่งมีพละกำลัง คุณกาหลงครับ ผมทนไม่ไหวแล้ว กาหลงยิ้มให้กับเขา เธอไม่ตอบ เพราะเธออาย เขาก็ยิ่งได้ใจ กาหลงครับ ผมว่าอยู่ตรงนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะครับ ค่ะ กาหลงไม่เคย เขานั้นช่ำชองมาก จนในที่สุด พวกเขาทั้งสองก็ทำภารกิจเสร็จไปพร้อมกัน กาหลงรู้สึกมีความสุขมาก เมื่อเทียบกับสามีของเธอแล้ว ชายหนุ่มคนนี้สะใจเธอที่สุด หลังจากนั้น กาหลงและผู้ชายคนนั้น ก็ออกมาทำขนมหวานต่อกันอยู่ภายนอก กาหลงรู้สึกมีความสุขมาก จนบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ส่วนผู้ชายคนนั้นเขาก็ตักตวงความสุข นี่กาหลง ขนมหม้อแกงของคุณอร่อยที่สุดเลยนะครับ เหรอคะ งั้นผมขออีกถ้วยนะ กาหลงยิ้มแล้วก็ตอบเขาไปว่า ได้สิคะ กาหลง อิ่มมากจริงๆเลยค่ะ แต่ผมยังไม่อิ่มเลยนะ ขอผมอีกสักถ้วยนะ ค่ะ เชิญตามสบายค่ะ กาหลงบอกกับเขา จากนั้นเขาก็กินขนมหวาน ขนมหม้อแกงของกาหลง จนอิ่ม และแล้วพวกเขาก็นอนหลับอยู่ในอ้อมกอดของกันและกัน อย่างมีความสุข